คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมสงฆ์สมัยสามัญ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ศาลาปฏิบัติธรรม วัดป่าชลประทานศรัทธาราม บ้านโนนทองหินกอง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมสงฆ์สมัยสามัญ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด โดยมีพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ผู้เป็นประธานประชุม พร้อมด้วยพระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูสุตตธรรมภานี เจ้าอาวาสวัดเจติยภูมิ พระธาตุขามแก่น รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เจ้าอธิการสิทธินนท์วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดป่าชลประทานสัทธาราม เจ้าคณะตำบลน้ำพองเขตหนึ่ง พระมหาณัชพล สิทธิเมธี ผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสวัดเทพวิสุทธิคุณาราม เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส รักษาการเจ้าอาวาส เลขานุการทุกระดับ และสมาชิก เข้าร่วมประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุม ห้า วาระและว่าด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพองดังนี้ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่อง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่อง ประธานแจ้งเพื่อทราบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เรื่อง การมรณภาพของพระครูประภาสธรรมรงธรรม อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง อดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง อดีตเจ้าคณะตำบลทรายมูลเขตสอง ประธานแจ้งเพื่อทราบว่าได้มีพิธีบำเพ็ญกุศล และพระราชทานเพลิงศพ ในระหว่างวันที่ สองถึงเก้า มกราคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ วัดศรีบุญเรือง ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จึงแจ้งที่ประชุมเพื่อทราบ และขออนุโมทนา เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้
เรื่องการมรณภาพของพระครูประภาสดำรงธรรม อดีตเจ้าวาดวัดศรีบุญเรือง อดีตเจ้าคณะตำบลทรายมูลเขตสอง อดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง อันนี้พวกเราก็ได้ทราบแล้วนะครับ เราก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อย
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เรื่องการแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง รูปใหม่ ประธานแจ้งเพื่อทราบว่าตามที่พระครูประภาสธรรมรงธรรม อดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้ถึงแก่มรณภาพ ดังที่ทราบแล้วนั้น เพื่อให้งานส่วนเลขานุการของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพองดำเนินต่อไป จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ พระมหาณัชพล สิทธิเมธีผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสวัดเทพวิสุทธิคุณาราม หัวหน้ากองงาน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยติดต่อประสานงานได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า จึงได้แจ้งในที่ประชุมเพื่อทราบต่อไป
เรื่องที่สองก็คือการแต่งตั้งเลขานุการ เจ้าคณะอำเภอน้ำพองรูปใหม่ ได้เห็นแล้วเนาะ พระมหาเอายืนขึ้นหน่อย เออนี่รูปใหม่นะครับ นี่รูปใหม่เออ ตรงพระอ้วนๆเอาพระเล็กตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ
ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ สิบสอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแต่งตั้งที่ประชุมเพื่อทราบรายละเอียดตามเอกสารแนบท้าย ระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่อง ไม่มี ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อทราบและพิจารณา สี่จุดหนึ่ง งานการปกครอง สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เรื่อง มติมหาเถรสมาคมที่ แปดหกสี่ ทับสองห้าหกเจ็ด พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า ด้วยมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ทับสองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาเถรสมาคม ได้มีมติที่ แปดหกสี่ ทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องการแต่งตั้งฐานานุกรมในพระสังฆาธิการ ผู้ดำรงตำแหน่งทางปกครอง แห่งพระราชบัณฑิ ลักษณะปกครองสงฆ์ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มหาเถรสมาคมมีมติดังกล่าว และมอบสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีหนังสือแจ้งเวียนผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ และถือปฏิบัติ รายละเอียดตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุม
มหาเถรสมาคมได้มีมติที่ แปดหกสี่ นะครับเรื่องการแต่งตั้งฐานานุกรมในพระสังฆาธิการ ผู้ดำรงตำแหน่งทางปกครองนะครับ ก็คือเป็นการยกเลิกนะครับไม่มีผลทางกฎหมายของการแต่งตั้งฐานานุกรมของเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เจ้าคณะอำเภอนะครับ ซึ่งมีผลทางกฎหมายว่าการแต่งตั้งที่ผ่านมาแล้วหรือว่าจะแต่งตั้งใหม่นั้นถือว่าเป็นไม่มีผลทางกฎหมาย
สี่จุดหนึ่งจุดสอง เรื่องตารางการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า สำนักงานเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้ดำเนินการจัดทำตารางประชุมสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุม สี่จุดหนึ่งจุดสาม เรื่อง ตารางการปฏิบัติงานคณะสงฆ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการจัดทำตารางปฏิบัติงานคณะสงฆ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุม สี่จุดหนึ่งจุดสี่ เรื่อง การเสนอชื่อพระสังฆาธิการ ขอรับพระราชทานตั้ง เลื่อนสมณศักดิ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า ตามระเบียบปฏิบัติการเสนอชื่อพระสังฆาธิการ เพื่อขอรับพระราชทานตั้ง เลื่อนสมณศักดิ์ ของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพองนั้น ให้มีการเสนอชื่อในช่วงเดือนมกราคม เพื่อเตรียมความพร้อมจัดทำประวัติ เอกสารประกอบการพิจารณา และจัดส่งจังหวัดในช่วงต้นเดือนเมษายน เพื่อจังหวัดจะได้ส่งภาคไม่เกินสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ ได้คัดสรรพระสังฆาธิการที่มีคุณสมบัติตามระเบียบข้อบังคับ สี่จุดหนึ่งจุดห้า เรื่อง สรุปการมา ลาประชุม สมัยสามัญคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระมหาณัชพลสิทธิเมธี เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า สำนักงานเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้ดำเนินการจัดทำสรุปการมา ลาประชุม ของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รายละเอียดตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุม
เรื่องที่ห้านะครับสรุปการมาแล้วก็การลาประชุมสมัยสามัญเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนผมได้สรุปไว้หน้าที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ครับผม
สี่จุดสอง งานการศึกษา สี่จุดสาม งานการศึกษาสงเคราะห์ไม่มี สี่จุดสี่ งานการเผยแผ่ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง เรื่องการจัดงานปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูสุตตศาสนการ รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ที่กำกับดูแลงานการเผยแผ่ ได้แจ้งที่ประชุมเพื่อสรุปจัดทำโครงการปฏิบัติธรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
คนที่ผ่านการอบรมผมจะบอกหนึ่ง ปฏิบัติธรรมสิบครั้ง สวดมนต์สิบสองครั้ง นะครับแล้วผมก็มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ออกเปอร์เซ็นต์ออกมา ผ่านการอบรมทั้งหมด หกสิบเอ็ดรูป มีพระสังฆาธิการที่ผ่านการอบรมสามสิบ สี่สิบสามรูป ลูกวัดสิบแปดรูป ไม่เข้าปฏิบัติธรรมห้าสิบรูป
ระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องอื่นๆ ห้าจุดหนึ่ง เรื่อง รายงานการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ และพระราชทานเพลิงศพ พระครูประภาสธรรมรงธรรม พระมหาทะเบียน ธีระรังสี ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลทรายมูล เขตสอง ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง ได้กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบว่าการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ และพระราชทานเพลิงศพ พระครูประภาสธรรมรงธรรม วัดศรีบุญเรือง ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยได้รับการอนุเคราะห์จากเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ กองงานเลขานุการทุกรูป จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ และขอรายงานรายรับรายจ่ายที่ได้ใช้ดำเนินการจัดงานครั้งนี้
รับจากคุณแม่ปานีปิยานันทกุลเนี่ยคือโยมมารดาครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาท รับจากเจ้าภาพร่วมฟังสวดพระอภิธรรมทั้งหกคืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่งบาท รับจากคณะกรรมการชาวบ้านไซมูลดอกกระเจียว แปดหมื่น สามร้อยบาท
ห้าจุดสอง เรื่อง กำหนดสถานที่ประชุมสมัยสามัญ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด พระมหาณัชพล สิทธิเมธี วัดเทพวิสุทธิคุณาราม เลขานุการเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ได้กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบ การกำหนดประชุม สมัยสามัญครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด กำหนดวันพุธที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโพสี ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปิดการประชุม โดยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง